และในวันนี้พี่จะมาสอนวิธีการรับผลึกคริสตัลฟรีๆได้ยกเซิร์ฟเวอร์กัน ก่อนอื่นเลยนะครับสำหรับน้องๆที่อยากได้ผลึกคริสตัลมาเล่นกิจกรรมนี้รับฟรีกันยกเซิร์ฟเวอร์เลยนะครับทาง Free Fire ก็มีกิจกรรมนะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า มีนาถึง ยี่สิบ เมษายนนะครับได้รับกันฟรีๆเลยนะสำหรับผลึกคริสตัลนะครับเอาละวิธีการที่จะได้รับผลึกคริสตัลเนี่ยจะเป็นอะไรนะครับแล้วก็จะได้ทำยังไงแล้วก็จะรับยังไงนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับต้องบอกเลยว่าของทั้งหมดนี้ทุกคนสามารถแลกกันได้แบบฟรีๆยกเซิร์ฟเวอร์เลยนะครับแต่ว่าเงื่อนไขและวิธีการได้รับเนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปฟังคลิปนี้กันดีกว่าครับก็ก่อนอื่นเลยนะครับผมสำหรับวิธีการจะได้รับผลึกคริสตัลนะครับเราจะต้องลงไปเล่นเกมให้ครบจำนวนที่กำหนดนะครับผมก็คือสรุปสั้นๆเลยเล่นครบกี่เกมก็ได้นะครับจะได้รับโทเค็นเป็นเศษผลึกคริสตัลมาแบบนี้ฟรีๆนะครับมันจะสุ่ม drop นะก็คือมันจะสุ่มให้เราหลังเราเล่นจบเกมนั่นเองแบบนี้เห็นไหมครับเราก็สามารถเก็บสะสมได้สูงสุดวันละสิบเศษผลึกคริสตัลนะครับก็สรุปเลยง่ายๆก็คือต้องเล่นครบกี่วันไม่รู้จนกว่าคุณจะเก็บได้ร้อยร้อยอันแล้วคุณก็เอามาแลกของไปสุ่มในตู้นั่นเองนะครับก็สรุปง่ายๆคือมันจะให้เราหลังจบเกมนั่นเองนะครับแต่จะได้รับสูงสุดแค่วันละสิบโทเค็นเท่านั้นอย่าลืมกดติดตามนะครับถ้าไม่อยากพลาดของแจกฟรีจาก Free Fire ครับแล้วก็ยังมีกิจกรรมแจกมันวันหยุดนะครับสำหรับใครที่อยากได้ skin รถมอเตอร์ไซค์ฟรีๆนะครับผมเป็นเวฟร้อยสิบทรงเชงแบบนี้นะครับกติกาง่ายๆเลยนะครับเพียงแค่คุณลงไปเล่นเกมกับเพื่อนแค่เกมเดียวเท่านั้นครับใครมีเพื่อนที่อยู่ในเกมเนี่ยชวนมาเล่นด้วยกันได้นะแค่เกมเดียวเท่านั้นก็จะรับ skin มอเตอร์ไซค์ร้อยสิบทรงเชงแบบนี้ฟรีๆถาวรยกเซิร์ฟเวอร์เลยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้นะรีบไปชวนเพื่อนมานะครับเพราะว่ากิจกรรมนี้มีสิ้นสุดแค่วันจันทร์ที่สามสิบเอ็ดเวลาตีสี่เท่านั้นนะครับผมก็คือถ้าพลาดแล้วพลาดเลยนะของแจกฟรีแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะครับอย่าลืมกดติดตามนะถ้าไม่อยากพลาดของแจกฟรีจาก Free Fire นะอ้อแล้วก็ยังมีกิจกรรมเล่นครบหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีนะครับได้รับโทเค็นมาสูงสุดสามสิบโทเค็นนะครับสามารถแลกรับของรางวัลนี้ได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแผ่นเสียงรูปโปรไฟล์รูปพื้นหลังหรือ skin ปืนหรือ skin แฟชั่นถาวรได้ยกเซิร์ฟเวอร์อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยครับแล้วเจอกันของแจกฟรีคลิปหน้าครับ